สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้สิพามาเบิง การปรับปรุงคลองเนาะค่ะเนาะคลอง อันจกไว้นะคะ จะมา ปรับปรุงเพื่อที่จะปลูกผักพายค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นน้ำฝนนะคะน้ำบ่ทันได้เติมแต่งเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำฝนที่เฮา ฝนตกนะคะฝนตก แทบจะทุกมื้อเนาะค่ะ ก็เลยต้อง คลองนี่ก็สิหญ้าหลายๆนะคะหญ้าแบบเยอะๆเลย เพราะว่าเฮาจกไว้ตั้งแต่หน้าแล้งต้นฝนล่ะค่ะต้นฝน เพราะอันหญ้าได้ฝนก็งามเนาะค่ะเฮาบ่ทันได้มีหยังมาปลูกนะคะ บ่ทันได้ปลูกอีหยัง ก็เลยสิมาปรับปรุงคลองนะคะปรับปรุงคลองเพื่อที่จะได้สร้างประโยชน์นะคะเอาประโยชน์สูงสุดเนาะค่ะ ประโยชน์สูงประหยัดสุด
กบน้อยหลายอยู่เด้
กบหน่อยก็มีคุณพ่อว่า
หาตัว
นะ มีกบหน่อยนำพังลงอีกไม้อันหมากหนึ่งพ่อ อันเป็นการเปลี่ยนสถานการณ์นะคะให้เป็น ที่ ได้มีมูลค่าเนาะค่ะเนาะ จากพื้นที่เฮามี อยู่แล้วเฮาก็จะเฮ็ดให้มูลค่าในพื้นที่ของเฮาน่ะมี มูลค่ามากเพิ่มขึ้นนะคะเฮาก็สิได้ ขายผักพายเนาะค่ะเนาะ ขายผักพาย อันนี้เฮาก็มา สับหญ้าลงหมักใส่น้ำไว้เนาะค่ะให้หญ้าเฮาเน่าซะก่อนนะคะ ให้หญ้าเฮาเน่า พอหญ้าเน่าแล้วเฮาก็จะเอาผักพายมาปลูกเนาะค่ะ เอาผักพายมาปลูกเพื่อที่จะได้ให้ มีรายได้นะคะมีรายได้ รายได้ทุกวันก็ว่าได้เนาะค่ะผักพายนี่เก็บบ่เบิดง่ายนะคะ เก็บบ่แล้วง่ายเฮาก็สิให้เขา อันให้น้ำให้ปุ๋ยเขาแบบเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ น้ำเฮาก็จะดูดเสริมใส่ให้เรื่อยๆบ่ให้ขาดเนาะค่ะคือ บ่ให้มีน้ำเลิกแบบนี้นะคะจะให้มีน้ำพอประมาณนะคะ พอสมดุลกับรากพืชของเฮาเนาะค่ะ ประมาณจักคืบหนึ่งนะคะ หรือบ่เกินศอกหนึ่งนี่ก็น่าจะเหมาะสมเนาะค่ะเนาะ น่าจะเหมาะสม ในคลองนี่นะคะก็ จกไว้สองคลองเนาะค่ะในพื้นที่นะคะในพื้นที่ส่วนนี้นะคะเป็นป่ากล้วยเก่าแล้วก็เป็นคลองที่ปลูกผลไม้ไปแล้วนะคะปลูกละมุดนะคะ มีต้นกล้วย นะคะ มีต้นกล้วย แล้วก็มีน้อยนาเนาะค่ะ แล้วเราก็จะมาขุดคลองนะคะ เพื่อเฮ็ดประโยชน์นะคะ เฮ็ดประโยชน์ในจุดนี้ให้ได้มากเพิ่มขึ้นนะคะ ให้มีรายได้นั่นแหละนะคะ คือ สร้างรายได้ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ทั้งปีเนาะค่ะ เก็บได้ทั้งปี การให้อาหารเขาก็สิเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ในฟาร์มเฮาก็ เฮ็ดอยู่แล้ว มีอยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็น้ำหมักนะคะ เริ่มแรกเลยเฮาก็จะเอาน้ำหมักมาลงนะคะเพื่อนๆคะ เอาน้ำหมักมาใส่ อันน้ำขุ่นๆนี่สิหายไปใน3มื้อเด้อค่ะ น้ำขุ่นๆนี่นะคะ จะหายขุ่นไปใน3มื้อเลยนะคะ อีก 4-5 มื้อเฮาก็สามารถปลูกพืชได้เลยเนาะค่ะ ก็เป็นการจัดระบบแบบง่ายๆเนาะค่ะ ปุ๋ยเฮาก็มีใส่เองในฟาร์มนะคะ มีปุ๋ยเฮ็ดเอง น้ำหมักเฮ็ดเองนะคะ แม่พันธุ์เฮาก็มีแล้ว ต้นพันธุ์เฮาก็มีแล้วเนาะค่ะ สำหรับผักพาย เฮาก็จะเอามาลงปลูกไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เก็บ ตลอดไปนะคะ ได้เก็บแบบยาวๆเลยนะคะ เก็บแบบยาวๆไปเลย โดยที่บ่ต้องไปปลูกอีกดุเนาะค่ะ ให้แต่ปุ๋ยกับน้ำพอ คันว่าเขาสีจางๆ อาหารบ่ค่อยมี เฮาก็สิโยนปุ๋ยลงไปใส่ให้นะคะ เปิดน้ำใส่ให้ เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะ ต้นทุนน้อยเนาะค่ะ แทบจะบ่มีต้นทุนนะคะ เพราะว่า ผักพายเฮาก็มีพันธุ์แล้ว คลองเฮาก็มีแล้ว แค่ เอาแรงกำลังที่เฮามีมา เสริมให้มันดูดีขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ เฮ็ดคลองให้กว้างขึ้น นะคะ เฮ็ดคลองให้กว้างขึ้น แล้วก็ สามารถปลูกได้นี่นะ บ่แม่นน้อยๆนะคะนี่ ความยาวก็สิอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าเมตรเนาะค่ะ บ่แน่ใจว่า ความยาวของคลองนี่เท่าใด คุณพ่อความยาวเท่าใดพ่อ ความยาวเท่าใด ฮอด 20 อยู่บ่ โอ้ คุณพ่อว่า 20 แม่เพ็ญกะกะคร่าวๆว่า 10 กว่าเมตร บ่แม่นเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นความยาว 20 เมตรนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อว่า 20 เมตรเนาะค่ะ 20 เมตรนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นดินทรายเนาะค่ะเนาะ เป็นดินทรายนะคะ คุณพ่อก็อยากถากซันแหน่อยู่เด้ค่ะ เพื่อที่น้ำเซาะลงก็สิเป็นการพังอย่างอันนี้อีก เพิ่นว่าเพิ่นสิไล่ใหม่อีกรอบหนึ่งอยู่นะคะ สิไล่ให้สโลปลงอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ก็เฮ็ด ธรรมชาติเนาะค่ะ เฮ็ดแบบธรรมชาติ บ่ได้ถึงขั้นว่าจะลงทุนอิหยังมากมายเนาะค่ะ ลงทุนจกคลองตอนนั้นเพิ่นเอานำเท่าใดน้อ เพิ่นเอาบ่หลายดอกค่ะ เป็นอันหลานเจ้าของมาเฮ็ดให้เนาะค่ะ เขาก็เอาบ่หลายนะคะ สิน่าประมาณ 1,000 นี่แหละค่ะ สองคลอง เพิ่นเอา 1,000 อยู่ในนี่ก็จะมีสรรพสิ่งมากมายเนาะค่ะ มีเขียดนะคะ มีเขียดมีกบพู้นละเด้อค่ะพี่น้อง เป็นของธรรมชาติคู่กันเนาะค่ะ เขาก็สิอยู่ คุณพ่อว่ามีเขียดโมโม่ตัวบักใหญ่ๆ อยู่สี่ห้าตัว งอยฝั่งอยู่นะคะ งอยฝั่งอยู่นี่ ก็เป็นที่อาศัยของเพิ่นเนาะค่ะ มีน้ำก็มีสัตว์ต่างๆ นะคะ ที่เขามาอยู่ในป่าผักกะแยงแม่เพ็ญก็มีกบนำเนาะค่ะ อยู่นี่ก็น่าจะมีกบนะคะ แต่เฮาก็บ่สามารถที่จะเห็นเขาได้ เพราะว่าเขาก็สิฮู้จักเอาตัวรอดเนาะค่ะ เขาโตใหญ่นะคะ เขาโตใหญ่ เขาก็หาหม่องซ่อนอยู่เนาะค่ะ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบลงทุนต่ำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบลงทุนต่ำ ก็พี่น้องหลายๆ คนท่านใดอยากเบิ่งอยากเอาไปทำตามก็ได้เด้อค่ะ ผู้ใดมีพื้นที่พอที่จะเอามาแบ่งเฮ็ดได้เนาะค่ะ แม่เพ็ญมีพื้นที่หลายอยู่ค่ะ แบ่งส่วนออกมาเนาะค่ะ ก็มีหลายอยู่นะคะ ก็เฮาก็จะเฮ็ดให้พื้นที่ของเฮาได้เพิ่มประโยชน์ ประโยชน์สูงประหยัดสุด แล้วก็มีรายได้ทุกมื้อเนาะค่ะ มีรายได้ทุกวัน เก็บผักขายนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บยาวๆ ไปเลยเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้มีหม่องให้สิ่งสารสัตว์มาอาศัยเนาะค่ะ กบเขียดมาอาศัยอยู่ได้นะคะ กบเขียดมาอาศัยอยู่ได้ สร้างอาหารนะคะ สร้างพื้นที่ให้เป็นอาหารที่ยั่งยืนเนาะค่ะ มีรายได้เสริมพร้อม มีรายได้เป็นรายวันนะคะ ถึงจะได้นิดๆ หน่อยๆ อันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ ตื่มกันก็ขอให้ได้เนาะค่ะ ให้ได้แบบหลายๆ อย่าง มื้อหนึ่งเฮาก็เก็บหลายอย่างนะคะ บ่แม่นว่ามีแต่ผักพายอย่างเดียว เพราะว่าในฟาร์มของแม่เพ็ญก็เฮ็ดหลากหลายเนาะค่ะ เฮ็ดหลากหลายอย่าง ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป้าหมายคือเป็นรายได้นิดๆ หน่อยๆ เพื่อเลี้ยงครอบครัว เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเฮาเนาะค่ะ เป็นงานที่บริสุทธิ์ เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ บ่มียศมีเกียรติ มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ แต่ว่าเฮาภูมิใจในสิ่งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะค่ะ ภูมิใจในสิ่งที่เฮาได้ลงมือทำโดยใช้แรง ใช้กำลังที่เฮามีนะคะ เลี้ยงตัวเองเฮาอย่างจากสิ่งที่บริสุทธิ์นะคะ จากงานจากอาชีพที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นความภาคภูมิใจของเจ้าของอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เฮาได้มาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ในจุดนี้เนาะค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจสำหรับแม่เพ็ญนะคะ ภูมิใจหลายเนาะค่ะ ที่ได้มาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ ได้ให้เจ้าของกินอาหารที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขในการเฮ็ดนำค่ะ มีความสุขในการเฮ็ด เฮ็ดไปก็คิดอยากปลูกนั่น คิดอยากปลูกนี่ เฮาก็วางแผนเอาเนาะค่ะเนาะ จั่งคลองนี่แม่เพ็ญก็วางแผนไว้แล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วน่าจะปลูกได้นานกว่านี้ แต่โดนกว่านี้แล้วเนาะค่ะ บ่ทันว่างเนาะค่ะเนาะ บ่ทันว่าง เวลายังบ่ทันถึงมาถึงตอนนี้นะคะ พอดีช่วงนี้ก็เหมาะแล้วล่ะค่ะ เหมาะแล้ว คือว่าหนึ่งเฮามีน้ำอยู่ในคลองแล้ว เฮาเอาดิน เทิงดินเทิงหญ้าลงไปนะคะ หมักไว้นี่ เขาก็จะเน่านะคะ ดินหญ้าก็สิเน่า ก็สิเฮ็ดให้เฮาได้ปลูก ได้ปุ๋ยพืชสดพร้อมเนาะค่ะ ได้ปุ๋ยพืชสดจากหญ้านะคะ ปุ๋ยพืชสดจากหญ้า ได้มาเพิ่มอาหารให้พืชของเฮาอีกเนาะค่ะ คุณพ่อพังดินลง ก็เป็นการ แม่เพ็ญก็ถือว่ายังอยู่เลิกอยู่นะคะ ทั้งเบิดเลิกนี่อยู่เมตรหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วให้คุณพ่อจกที่ 50 เซน แต่คุณพ่อว่า 50 เซนคือสิตื้น เพิ่นบอกรถเขาจกให้เมตรหนึ่ง มันก็เลยเลิกไปนะคะ แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ปรับปรุงเอานะคะ ก็บ่น้อยบ่หลาย ปรับปรุงไปแก้ไขในสิ่งที่มันถูกเนาะค่ะ เราสามารถแก้ไขได้นะคะ สามารถแก้ไขได้ น้ำมื้อนี้ก็น่าจะบ่เกินมื้อสองมื้อก็จะบกเนาะค่ะเนาะ เกินมื้อสองมื้อก็จะบก มื้ออื่นก็สิมาเบิ่งเทื่อหนึ่งอีกว่าน้ำมันยังหลายปานใด เฮาจะเอาจุลินทรีย์เป็นจุลินทรีย์น้ำมาหว่านเนาะค่ะ มาสาดใส่นะคะ จุลินทรีย์น้ำมาสาดใส่ให้ได้เฮ็ดให้น้ำเฮาใสขึ้นนะคะ มันจะตกตะกอนเร็วเนาะค่ะ น้ำเฮาก็จะได้ใสง่าย ปลูกพืชได้เร็วขึ้นนะคะ และอีกอย่างนะ หญ้าเฮาก็สิเน่าไปนำเนาะค่ะ เอาจุลินทรีย์มาใส่นี่ หญ้าสิเน่าไวเด้อค่ะ หญ้าสิเน่าไว แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพืชของเฮา ได้กินอาหารพืชสดพร้อมเนาะค่ะ 20 เมตร แนมเบิ่งจั่งซี้ก็คือบ่ยาวเนาะค่ะ แต่คุณพ่อก็ว่ายาวอยู่ <laughs> มีสองคลองค่ะ อันนี้เป็นคลองแรกนะคะ เป็นคลองแรก คลองเริ่มแรก การที่จะเฮ็ดช้าหรือเร็วก็เถาะขอให้เฮ็ดเนาะค่ะ บางทีเฮาก็อยากเฮ็ดเร็วกว่านี้อยู่ แต่เวลามันมาบ่ทันถึงนะคะเพื่อนๆคะ แต่แม่เพ็ญนี่เป็นคนที่คิดหยังเป้าหมายของแม่เพ็ญนี่คิดไว้แล้วบ่อยากล้มเลิกเนาะค่ะ คือเฮาก็พอเฮ็ดได้นะคะ พอมีความสามารถที่จะเฮ็ดได้ หนึ่งพื้นที่เฮาก็มีนะคะ เฮามีพื้นที่ เฮามี ส่วนหลายๆอย่างล่ะค่ะ มีพื้นที่ มีพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ มี องค์ประกอบนะคะ จากเฮาสามารถพึ่งตนเองได้นั่นล่ะค่ะ บ่ต้องไปลงทุนซื้อเพิ่น นะคะ คุณพ่อก็สิถากให้ ความสม่ำเสมอ ของคลองเนาะค่ะ เพิ่นสิปรับอีกอยู่เทื่อนึงนะคะ เพิ่นสิปรับอีก เพราะว่าดินที่เฮาพังลงไปนี่ก็จะไปดูดกินน้ำ น้ำก็สิลดลงอีกอยู่ดอกนะคะ น้ำก็สิลดลง เพื่อ ที่จะ ย่อยหญ้านะคะ ย่อยหญ้า คุณพ่อขึ้นมาแล้วคุณนะคะ คุณพ่อขึ้นแล้ว ก็สิปรับใหม่อีกรอบนึงนะคะ มื้อนี้ก็น่าจะเมื่อยแล้วเนาะค่ะ กับเวลาก็ค่อยค่ำนะคะ ก็จะเอาให้พี่ให้น้องฟังประมาณนี้ก่อน เบิ่งนำกันประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการดูคลิป ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์บ่มีหยังสิตอบแทนบุญคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกคน มีแต่คำว่าขอขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้แม่เพ็ญนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ห้องของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ กดกระดิ่งไว้ถ้ารับคลิปหน้าอีกนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอ กราบขอบพระคุณ ทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ